ชุดตำนานเล็กเซี่ยวหงษ์ ตอนหงษ์ผงาดฟ้า โกวเล้ง น.นพรัตน์ นำเรื่อง เล็กเซี่ยวหง หงน้อยแซ่เล็กเป็นคนผู้หนึ่ง เป็นคนซึ่งท่านไม่มีวันลืมเลือนเด็ดขาดผู้หนึ่ง ในชีวิตอันเพลิดเพลินพิสดารของมัน ไม่ทราบเผชิญบุคคลและเรื่องราวประหลาดพิกลมากมายเท่าใด อาจบางทีมากกว่าที่ท่านได้ยินได้ฟังจากที่ใดทั้งสิ้น ตอนนี้ข้าพเจ้าขอแนะนำบุคคลหลายคนต่อท่านก่อน ต่อจากนั้นค่อยบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้ทราบ จันทร์เต็มดวง หมอกหนาหนัก จันทร์เต็มดวงอยู่ในหมอกหนาหนัก แสงจันทร์โศกซึ้งเลือนราง เปลี่ยนจนผู้คนใจแหลกสลาย แต่เตียปังกับพวกไม่มีเจตนาชื่นชม พวกมันเพียงคิดเดินเล่นไปโดยไร้ซึ่งการควบคุม ตอนนี้พวกเขาเพิ่งส่งมอบสินค้า ซึ่งคุ้มครองส่งจากแดนไกลเที่ยวหนึ่ง ทั้งยังเพิ่งดื่มสุรา ความตื่นเต้นและตรากตรำในหลายวันที่ผ่านมาล้วนยุติลง พวกมันรู้สึกปลอดโปร่งสบายยิ่ง แต่แล้วยามนั้น พวกมันพบเห็นหิมเหล่าเล่า แม่เฒ่าแซ่หิม หิมเหล่าเล่าพลันปรากฏขึ้นในหมอกหนาทึบดุจวิญญาณร้าย ที่กลางหลังของนางคล้ายกดทับด้วยหินใหญ่ที่มองไม่เห็นก้อนหนึ่ง กดทับนางจนตัวงอ กระทั่งเอวแทบถูกกดทับหักไป ในมือนางถือตะกร้าไม้ไผ่เก่าคร่ำคร่าใบหนึ่ง ใช้ผ้าฝ้ายหนาทึบผืนหนึ่งปิดคลุมไว้ คนของเตียปังถามว่า ในตะกร้าบรรจุอะไร บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นของหิมเหล่าเล่า ปรากฏรอยยิ้มขึ้นตอบว่า เป็นเกาลัดคั่ว เกาลัดทั้งหอมทั้งร้อนกรุ่น ขายช่างละสิบหุน พวกเราซื้อห้าช่าง คนละหนึ่งช่าง เกาลัดคั่วยังร้อนกรุ่น ทั้งหวานทั้งหอม แต่เตียปังรับประทานเพียงเม็ดเดียว มันไม่ชมชอบรับประทานเกาลัด มิหนำซ้ำมันดื่มสุรามากเกินไป เพียงรับประทานเกาลัดเพียงเม็ดเดียว ก็รู้สึกกระเพาะบิดปั่นป่วน มันยังไม่อาเจียนออกมา ก็พบว่าพวกพ้องของมันพากันล้มลง พอล้มลงร่างก็ชักกระตุก ที่มุมปากมีฟองขาวราวกับม้า ฟองสีขาวกลายเป็นสีแดง กลายเป็นโลหิต หิมเหล่าเล่ายังยืนอยู่ที่นั้น จับตาดูพวกมัน รอยยิ้มบนใบหน้าเปลี่ยนเป็นลี้ลับน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เกาลัดคั่วมีพิษ เตียปังแผดเสียงร้องออกมา คิดโถมเข้าหา แต่กลับกลายเป็นไร้เรี่ยวแรงแม้แต่น้อย เตียปังคิดบีบคอสตรีชรานางหนึ่ง แต่แล้วกลับล้มลงที่แทบเท้านาง มันพลันพบว่า เท้าที่ถูกห่อหุ้มอยู่ในกระโปรงยาวสีเทาของสตรีชรานางนี้ กลับสวมรองเท้าสีแดงปักลายดอกไม้คู่หนึ่ง ราวกับเป็นรองเท้าที่เจ้าสาวสวมใส่ แต่ว่าบนรองเท้าไม่ได้ปักรูปนกเป็ดน้ำ หากทว่าปักรูปนกเขาแมว ตาของนกเขาแมวเป็นสีเขียวปัก คล้ายถลึงมองเตียปัง เย้ยหยันต่อความโฉดเขลาไม่รู้ความของมัน หิมเหลาเล่า หัวเราะคักคักกล่าวว่า ที่แท้เด็กน้อยนี้ไม่สัตย์ซื่อ แอบดูเท้าของสตรี เตียปังฝืนใจผงกศีรษะขึ้นถามเสียงแหบพร่าว่า ท่านมีความแค้นใดกับพวกเรา หิมเหลาเล่ากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า เด็กโง่เขลา เรากระทั่งเห็นยังไม่เคยพบเห็นพวกเจ้ามาก่อน ไหนเลยมีความแค้นกับพวกเจ้า เตียปังขบกรามกล่าวว่า อย่างนั้นเหตุใดท่านลอบทำร้ายพวกเรา หิมเหลาเล่ากล่าวอย่างเฉยชาว่า ไม่เพราะเหตุใดเพียงเพราะเราคิดฆ่าคน นางเงยหน้าขึ้น มองดูเดือนเต็มดวงในหมอกหนาทึบกล่าวอย่างแช่มช้าว่า ทุกครั้งที่เดือนเต็มดวงเราจะคิดฆ่าคน จากนั้นนางสาบสูญไปดุจวิญญาณภูตพราย ใต้อาทิตย์สนธยาลมชิวเทียนโชยพัดต้นหญ้าเอ็นลู่ ที่ริมฝั่งว่างเปล่าไร้ผู้คน นกกาตัวหนึ่งบินมาแต่ไกลเกาะบนเสาไม้ที่ใช้ผูกเรือโดยสาร ที่นี้ความจริงเป็นท่าข้ามที่เปลี่ยวร้างตอนนี้เรือโดยสารเที่ยวสุดท้ายออกจากท่าแล้ว คนถ่อเรือเป็นชายชราหนวดเคราขาวโพลนผู้หนึ่ง ยี่สิบปีมานี้มันนำเรือโดยสารที่เก่าชำรุดล่องมาจากฝั่งตรงข้ามจากนั้นแล่นกลับไป ในชีวิตของมันมีความบันเทิงเริงรมย์ไม่มากนัก มีแต่ดื่มสุราและเล่นพนันพอหอมปากหอมคอ แต่มันสาบานว่าคืนนี้จะไม่เล่นพนันเนื่องเพราะบนเรือโดยสารมีหลวงจีนรูปหนึ่ง หลวงจีนรูปนี้ดูไปเรียบร้อยยิ่งสัตย์ซื่อยิ่งแต่หลวงจีนคือหลวงจีนทุกครั้งที่มันพบเห็นหลวงจีนมักเล่นเสียจนหมดเนื้อหมดตัว หลวงจีนสัตย์ซื่อนั่งอย่างเรียบเรียบร้อยร้อยก้มศีรษะมองดูเท้าของตัวเอง บนเท้าที่สกปรกสวมรองเท้าหญ้าที่เก่าขาดคู่หนึ่ง บุคคลอื่นล้วนนั่งอยู่ห่างไกลคล้ายกลัวว่าหมัดบนร่างหลวงจีนสัตย์ซื่อจะกระโดดใส่ตัวเอง หลวงจีนสัตย์ซื่อมิเพียงสัตย์ซื่อทั้งยังขี้อายไม่กล้ามองดูผู้คน แม้แต่ตอนที่ฝูงโจรกระโดดลงเรือหลวงจีนสัตย์ซื่อยังไม่ได้เงยหน้ามองดูแม้สักแวบเดียว ได้ยินผู้คนบนเรือโดยสารอุทานดังระงมทั้งยังได้ยินเสียงผู้คนสี่คนกระโดดมายังหัวเรือโจรผู้หนึ่งตวาดว่า พวกเราเป็นคนของพรรคจุ้ยจั๊วปังพรรคงูน้ำ ที่แล้วมาเพียงประสงค์ต่อทรัพย์ไม่ประสงค์ชีวิต ขอเพียงพวกเจ้ามอบทรัพย์สินเงินทองที่ติดตัวออกมาจะปลอดภัยไร้เรื่องราว แสงสีสนธยาส่องต้องดาบในพวกมันตัวดาบสถานประกายวาววับ บุรุษในเรือโดยสารตัวสั่นงันงกส่วนสตรีพากันหลั่งน้ำตา ผู้ที่พกพาเงินทองยิ่งมากยิ่งสั่นเทิมน้ำตาก็หลั่งมากกว่า หลวงจีนสัตย์ซื่อยังคงก้มศีรษะต่ำ มองดูเท้าของตัวเอง ต่อจากนั้นหลวงจีนสัตย์ซื่อมองเห็นเท้าอีกคู่หนึ่ง ซึ่งสวมรองเท้าหุ้มแข้งหยุดยืนอยู่ตรงหน้า เจ้าของเท้าคู่นี้กล่าวว่า ถึงรอบของท่านแล้วรีบมอบออกมา หลวงจีนสัตย์ซื่อคล้ายฟังไม่เข้าใจตะกุกตะกักถามว่า ท่านให้เรามอบอะไร ขอเพียงเป็นของมีค่าล้วนมอบออกมา แต่ว่าในตัวเราไม่มีอะไรทั้งสิ้น เท้าคู่นั้นยกขึ้นมาคล้ายคิดเตะใส่กลับถูกโจรร้ายอีกผู้หนึ่งฉุดรั้งไว้พลางกล่าวว่า หลวงจีนโสโครกนี้คงไม่มีอะไรให้รีบเร้นพวกเราไปกันเถอะ เหล่าโจรมาอย่างรวดเร็วจากไปอย่างรวดเร็ว โจรมิจฉาชีพจะมากจะน้อยมีจิตใจหวั่นหวาดอยู่บ้าง ผู้คนบนเรือโดยสารทั้งกระทืบเท้าทั้งร่ำร้องด่าทอมิเพียงด่าทอโจรร้ายยังด่ากระทบหลวงจีนว่า เมื่อพบพานหลวงจีนต้องอับโชคจริงๆ หลวงจีนสัตย์ซื่อคล้ายไม่สบายใจยิ่งพลันกระโดดปราดขึ้นถมถึงหัวเรือ ที่หัวเรือมีไม้กระดานแผ่นหนึ่งความจริงเตรียมพาดกับฝั่งตรงข้ามหลวงจีนสัตย์ซื่อหยิบไม้กระดานขึ้นเพียงตบฝ่ามือเบาๆแผ่นไม้ที่หนาสามนิ้วก็แหลกสลายเป็นห้าหกชิ้น ผู้คนบนเรือโดยสารล้วนแตกตื่นตะลึงลาน เห็นหลวงจีนสัตย์ซื่อซัดขว้างแผ่นไม้แผ่นแรกออก ไม้กระดานเพิ่งตกลงบนผิวน้ำร่างของหลวงจีนสัตย์ซื่อก็ลอยขึ้นหยั่งเท้าลงบนแผ่นไม้ จากนั้นซัดขว้างแผ่นไม้แผ่นที่สองออก หลวงจีนสัตย์ซื่อคล้ายกับกลายเป็นแมลงปอแตะผิวน้ำกระโดดขึ้นลงบนผิวน้ำสี่ห้าครั้งก็ไล่ตามเรือเร็วของพรรคงูน้ำลำนั้นจนทัน เหล่าโจรพรรคงูน้ำกำลังตรวจนับรายได้ในวันนี้พลันพบเห็นคนผู้หนึ่งท่องคลื่นเหินหาวมา ทิ้งตัวลงบนหัวเรืออย่างแผ่วเบากลับเป็นหลวงจีนโสโครกรูปนั้น พวกมันมิเพียงไม่เคยเห็นวิชาตัวเบาเช่นนี้มาก่อนกระทั่งได้ยินยังไม่เคยได้ยินมาล้วนแตกตื่นจนตัวแข็งทื่อกับที่ มีคาดหลวงจีนสัตย์ซื่อกลับคุกเข่าต่อเหล่าโจรกล่าวว่า เราพกเงินสี่ตำลึงความจริงตะเตรียมซื้อจีวรใหม่กับรองเท้าใหม่ถือว่ากระทำผิดข้อห้ามแห่งความโลภโมโทสัน พลางล้วงเงินแท่งนั้นออกมาวางลงยังแทบเท้าเหล่าโจรกล่าวสืบต่อ อย่าว่าแต่บรรพชิตไม่ควรมุสาวาจาเมื่อครู่เรากลับพูดปดต่อหน้าทุกท่าน ตอนนี้เพียงหวังทุกท่านให้อภัย เราพอกลับไปจะกักตัวเองสำนึกผิดเป็นเวลาสามเดือน เหล่าโจรล้วนตะลึงลานไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยปากกล่าววาจา หลวงจีนสัตย์ซื่อก้มศีรษะกล่าวว่า หากทุกท่านไม่ยอมให้อภัยเราได้แต่คุกเข่าอยู่ที่นี้ต่อไป ไม่มีผู้ใดต้องการให้หลวงจีนเช่นนี้อยู่บนเรือในที่สุดมีคนผู้หนึ่งปลุกปลอบกำลังขวัญกล่าวว่า ตกลง พวก พวกเราให้อภัยท่าน หลวงจีนสัตย์ซื่อมีสีหน้ายินดีโขกศีรษะบนดาดฟ้าเรือสามครั้งคราลุกขึ้นยืนช้าๆพลันขวางร่างพุ่งปราดคราเดียวไปไกลสี่วากลับขึ้นฝั่งหายลับสาบสูญ เหล่าโจรหันไปมองหน้ากันจากนั้นมองดูเงินแท่งนั้นไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ค่อยมีคนระบายลมจากปากยาวๆกล่าวว่า พวกท่านเข้าใจว่านี่เป็นหลวงจีนรูปหนึ่งจริงๆไม่ใช่หลวงจีนเป็นอะไร เป็นพระโพธิสัตว์ เช้าวันที่สองมีคนพบว่าโจรร้ายพรรคงูน้ำจำนวนสิบแปดคนล้วนเสียชีวิตในรังลับของพวกมัน ทุกผู้คนตายอย่างสงบทั้งไม่มีริ้วรอยบาดแผลทั้งไม่มีอาการถูกพิษ ไม่ว่าผู้ใดก็ดูไม่ออกว่าพวกมันเสียชีวิตอย่างไร ที่ไซมึงช่วยสอกเป่าหิมะ เป่าไม่ใช่หิมะ หากแต่เป็นโลหิต เป็นโลหิตบนกระบี่มัน น้ำในถังไม้ยังอุ่นยังอบร่ำกลิ่นหอมของดอกกีจื้อ ใส่มึงสวยสอกเพิ่งอาบน้ำสระผมชำระล้างทุกซอกทุกส่วนบนร่างจนสะอาดสะอ้าน ตอนนี้เซี่ยวอังแดงน้อยกำลังหวีสางผมเกล้าเป็นมวยให้กับมัน เซี่ยวฉุยเขียวน้อยกับเซี่ยวเง็กหยกน้อยกำลังตัดเล็มเล็บนิ้วมือนิ้วเท้าให้กับมัน เซี่ยวหุนเมฆน้อยจัดเตรียมเสื้อผ้าใหม่เอี่ยมให้กับมันชุดหนึ่ง ตั้งแต่เสื้อชั้นในจนถึงถุงเท้าล้วนเป็นสีขาวขาวราวกับหิมะ พวกนางล้วนเป็นคณิกาชั้นสูงในเมืองนี้ทั้งสวยสครานทั้งสาวรุ่น และรู้จักปรนนิบัติบุรุษอย่างที่สุดใช้สรรพวิธีการปรนนิบัติบุรุษ แต่ไซมึงช่วยสอบเพียงเลือกวิธีเดียว มันกระทั่งกระทบยังไม่กระทบถูกพวกนางแม้สักปลายนิ้ว มันรับประทานมังสวิรัติมาสามวันแล้ว เนื่องเพราะมันตระเตรียมกระทำเรื่องราวที่มันเห็นว่าเป็นพฤติการที่สูงส่งที่สุดประการหนึ่ง มันคิดไปฆ่าคนผู้หนึ่ง คนผู้นี้เรียกว่าอังทิว ใส่มึงช่วยสอบทั้งไม่รู้จักมันและไม่เคยพบมันมาก่อน ใส่มึงช่วยสอบที่คิดฆ่ามันเพียงเพราะมันฆ่าเตี่ยกัง ไม่ว่าผู้ใดล้วนทราบว่าเตี่ยกังเป็นบุคคลที่สัตย์ซื่อถือคุณธรรมเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงคนหนึ่ง ใส่มึงช่วยสอบก็ทราบแต่มันไม่รู้จักกระทั่งพบหน้ายังไม่เคยพบหน้ามาก่อน มันไม่เสียดายกับการเดินทางไกลนับพันลี้ห่อม้าใต้อาทิตย์ร้อนแรงสามวันมาถึงตัวเมืองอันแปลกถิ่นนี้อาบน้ำอบร่ำความหอมรับประทานมังสวิรัติสามวัน เพียงเพื่อล้างแค้นให้กับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยพบหน้าค่าตามาก่อน เพื่อสังหารคนแปลกหน้าที่ไม่เคยประสบพบพานคนหนึ่ง อังทิวมองดูไซมึงช่วยสอบแทบไม่เชื่อว่าในโลกมีบุคคลเช่นนี้และกระทำเรื่องเยี่ยงนี้ ไซมึงช่วยสอบในชุดขาวราวหิมะยืนสงบแน่วนิ่งรอให้อังทิวชักดาบ ชาวบูลิมส่วนใหญ่ล้วนทราบว่า อังทิวมีฉายาเซียมเตียงตอดาบสายฟ้า ดาบของมันหากไม่ใช่รวดเร็วดุจสายฟ้าจริงๆ เจกตอติ่งเกาจิวดาบเดียวสยบเก้าแคว้นเตี่ยกังคงไม่ตายใต้คมดาบมัน อังถิวที่ฆ่าเตี่ยกังเพราะสืบเนื่องจากฉายาดาบเดียวสยบเก้าแคว้นนี้เอง ตั้งแต่แรกเริ่มจวบจนสิ้นสุดใส่มึงช่วยสอบกล่าวคำพูดเพียงสี่คำ เมื่ออังถิวสอบถามเจตนาการมาของมัน ใส่มึงช่วยสอบกล่าวเพียงสองคำ ข้าท่าน อังถิวพอถามอีกว่าเพราะเหตุใด ใส่มึงช่วยสอบก็กล่าวอีกสองคำเตี่ยกัง อังถิวถามโพลงว่า ท่านเป็นสหายของเตี่ยกัง ใส่มึงช่วยสอบเพียงสั่นศีรษะอังถิวถามอีกว่า เพราะคนที่ไม่รู้จักผู้หนึ่งท่านไม่เสียดายกับการเดินทางไกลเป็นพันลี้มาฆ่าเรา ใส่มึงช่วยสอบเพียงผงกศีรษะ มันมาฆ่าคนมิใช่มาสนทนาพาที อังถิวหน้าแปรเปลี่ยนไป มันรู้จักคนผู้นี้และได้ยินคำร่ำลือเกี่ยวกับเพลงกระบี่ตลอดจนนิสัยใจคอของคนผู้นี้ ใส่มึงช่วยสอบมีนิสัยประหลาดพิกล เพลงกระบี่ก็ประหลาดพิกลดุจเดียวกัน เมื่อมันตัดสินใจฆ่าคนผู้หนึ่ง ก็กำหนดหนทางให้กับตัวเองสองสาย เพียงหนทางสองสายเท่านั้น มิใช่ท่านตายก็เป็นเราสิ้น ตอนนี้อังทิวพบว่ามันก็มีหนทางเพียงสองสาย มันไม่มีทางเลือกอื่นอีก ลมประจิมโชยพัดผ่านถนนยาวใบไม้ร่วงพลูพรั่ง ในสวนไม้ดอกหลังกำแพงตึกพลันปรากฏนกกาฝูงหนึ่งบินเตลิดขึ้น โบยบินสู่ม่านเมฆสนธยาขอบฟ้าประจิม อังทิวพลันชักดาบจู่โจมออกแปดดาบดุจสายฟ้า เตี่ยกังเสียชีวิตภายใต้เง็กเลี่ยงหวงเสียมเตียงโป้ยต่อ แปดดาบสายฟ้าห่วงโซ่หยกนี้เอง น่าเสียดายที่เพลงดาบห่วงโซ่หยกของมัน ก็เป็นเช่นเดียวกับเพลงดาบทั่วแผ่นดินนั่นคือมีจุดอ่อน มีจุดอ่อนประการหนึ่ง ดังนั้นไซมึงช่วยสอกแทงออกกระบี่หนึ่งแทงทะลุคอหอยอังทิวในกระบี่เดียว ขณะที่ไซมึงช่วยสอกถอนกระบี่ออกมาบนกระบี่ยังแปดเปื้อนโลหิต ไซมึงช่วยสอกเป่าลมเบาๆโลหิตก็หยดหยาดลงจากปลายกระบี่ พอดีหยดลงบนใบไม้แห้งใบหนึ่ง เมื่อใบไม้แห้งถูกลมประจิมพัดปลิวขึ้นร่างของไซมึงช่วยสอกก็สาบสูญกับลมประจิม ดอกไม้สดทั่วทั้งหอหวยม่วยเล้าบังเกิดความรักชอบต่อดอกไม้สดอย่างรุนแรง เช่นเดียวกับที่เขารักชอบต่อชีวิตทั้งหมด เวลายามสนธยาหวยม่วยเล้าจะนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ใช้มือลูบไล้กลีบดอกที่อ่อนนุ่มราวริมฝีปากของคนรักสัมผัสกับกลิ่นหอมของดอกไม้ที่จรุงจิตราวลมหายใจของคนรัก ยามนี้พอดีเป็นยามสนธยา สายลมใกล้พลบค่ำนุ่มละมุนนัก บนหอน้อยสงบราบเรียบหวยม่วยเล้านั่งอยู่ริมหน้าต่างเพียงลำพัง ในใจเต็มไปด้วยความสำนึกขอบคุณ สำนึกขอบคุณที่สวรรค์ประทานชีวิตอันเพลิดเพลินแก่มัน แต่แล้วยามนั้นหวยม่วยเล้าได้ยินเสียงขึ้นบันไดอย่างเร่งร้อน ดรุณีสาวอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีนางหนึ่งวิ่งขึ้นหอมาอย่างรีบร้อนด้วยสีหน้าที่แตกตื่นลนลาน ลมหายใจก็กระชั้นถี่เร็ว นางไม่จัดเป็นหญิงงามพิลาสแต่ดวงตากลมโตปราดเปรียวเฉลียวฉลาด น่าเสียดายที่ยามนี้ทอแววแตกตื่นพลั่นพลึงอย่างบอกไม่ถูกหวยม่วยเล้าหมุนตัวไปหันหน้าหานาง มันไม่รู้จักดรุณีสาวนางนี้แต่ท่าทียังอ่อนโยนยิ่งกล่าวด้วยความห่วงใยอย่างยิ่งว่า โกเนียมีเรื่องอันใดหรือ ดรุณีสาวหอบหายใจกล่าวว่า มีคนไล่ตามข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าสามารถซ่อนตัวอยู่ที่นี้ได้หรือไม่หวยม่วยเล้าตอบโดยไม่ขบคิดใคร่ครวญว่า สามารถ ที่ชั้นล่างของหอไม่มีคนเฝ้าดูแลประตูใหญ่ก็เปิดกว้างดรุณีสาวแสดงว่ายามร้อนลุ่มลนลานบุกรุกเข้ามาโดยไม่ตั้งใจ ต่อให้สุนัขป่าที่รับบาดเจ็บถูกสุนัขล่าเหยื่อไล่ล่าตัวหนึ่งหนีเตลิดมาถึงที่นี้มันยังให้การอุปการะไว้ ประตูของมันเปิดกว้างอยู่เสมอไม่ว่าผู้ใดมาถึงที่นี้มันล้วนยินดีต้อนรับ ดรุณีสาวกรอกตาไปรอบข้างคล้ายคิดเสาะหาสถานที่อันปลอดภัยซ่อนตัวไว้หวยม่วยเล้าจึงกล่าว ท่านไม่ต้องหลบซ่อนตัวอีก ขอเพียงมาถึงที่นี้ท่านถือว่าปลอดภัยแล้ว ดรุณีสาวกระพริบตากลมโตกล่าวราวไม่ยอมเชื่ออยู่บ้างว่า แต่ว่าผู้ที่ไล่ตามข้าพเจ้ามิเพียงดุร้ายยิ่งทั้งยังพกพาดาบสามารถฆ่าคนได้ทุกเมื่อหวยม่วยเล้ายิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้ารับประกันว่ามันไม่ฆ่าคนในสถานที่ของข้าพเจ้า ดรุณีสาวความจริงคิดถามว่าเพราะเหตุใด แต่นางไม่สามารถถามต่อผู้ที่ไล่ติดตามนางตามมาถึงที่นี้บุกขึ้นหอมาแล้ว มันมีรูปร่างสูงใหญ่ความเคลื่อนไหวขณะบุกขึ้นหอกลับว่องไวยิ่ง ในมือถือดาบเล่มหนึ่งจริงๆดวงตายังทอประกายดุร้ายที่น่ากลัวกว่าดาบ พอพบเห็นดรุณีน้อยก็ถลึงตาตวาดว่า คราครั้งนี้ดูว่าเจ้าหนีไปที่ใดได้ ดรุณีสาวคิดหลบไปด้านหลังหวยมั่วเหลาหวยมั่วเหลายิ้มพลางกล่าวว่า นางเมื่อมาถึงที่นี้ก็ไม่ต้องหนีอีกต่อไป ชายฉกรรจ์ที่ถือดาบถลึงตาใส่มัน พบว่ามันเพียงเป็นบุรุษหนุ่มที่สุภาพเรียบร้อยคนหนึ่ง จึงแสยะยิ้มพลางกล่าวว่า เจ้าทราบหรือไม่ว่าบิดาเป็นใครกลับกล้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของบิดา ท่านเป็นใคร บิดาคือหวยตอไทสวย ไทสวยดาบลาย ชุยเจ็กตัง รูเดียวแซ่ชุย หากบิดาฟันใส่เจ้าดาบหนึ่งบนร่างของเจ้าจะเพิ่มรูอีกรูหนึ่งหวยม้วยเล้ากล่าวว่า ขออภัยยิ่งข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินชื่อของท่านมาก่อน บนร่างข้าพเจ้าก็ไม่ต้องเพิ่มรูอีกรูหนึ่งไม่ว่ารูใหญ่หรือเล็กล้วนไม่ต้องการ ดรุณีสาวอดหัวเราะคิกมิได้ ชุยเจกตังกลับหน้าแปรเปลี่ยนไปขู่คำรามว่าเจ้าไม่ต้องการก็ต้องเพิ่มรูอีกรูหนึ่ง มันขยับข้อมือร่ายรำดาบเป็นบุปผาดาบดอกหนึ่งจากนั้นจ้วงแทงใส่ทรวงอกหวยมั่วเหลาหวยมั่วเหลากระทั่งขยับเคลื่อนตัวยังไม่ขยับเคลื่อนตัวเพียงยื่นนิ้วสองนิ้วออก มันพลันยื่นมือออกใช้สองนิ้วคีบวูบก็คีบดาบของชุยเจกตังไว้ ดาบเล่มนี้คล้ายงอกรากติดกับนิ้วมือของมันในบัดดล ชุยเจกตังรวบรวมเรี่ยวแรงทั่วร่างยังไม่มีปัญญาถอนดึงดาบกลับมา ถึงกับหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโสมกายหวยมั่วเล้ายังคงแย้มยิ้มพลางกล่าวว่า หากท่านยอมทิ้งดาบเล่มนี้ไว้ข้าพเจ้าจะเก็บรักษาให้กับท่าน ประตูใหญ่ของข้าพเจ้าเปิดอยู่ตลอดเวลาท่านมาหยิบฉวยไปได้ทุกเมื่อ ชุยเจกตังพลันกระทืบเท้าคลายมือจากการถือดาบหมุนตัวโถมลงจากหอด้วยระดับความเร็วกว่าเมื่อตอนขามามากนัก ดรุณีสาวมองดูหวยมั่วเล้าด้วยความตื่นเต้นเลื่อมใสกล่าวว่า ดูไม่ออกว่าท่านมีความสามารถถึงเพียงนี้หวยมั่วเล้ายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า มิใช่ข้าพเจ้ามีความสามารถเป็นมันไม่มีความสามารถ ผู้ใดว่ามันไม่มีความสามารถ ในยุทธจักรมีผู้คนมากมายสู้มันไม่ได้รวมทั้งข้าพเจ้าด้วยหวยมั่วเล้าทวนคำท่าน ดรุณีสาวกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้สู้มันไม่ได้แต่ก็มีบุรุษมากหลายที่สู้ข้าพเจ้าไม่ได้ ข้าพเจ้าคือเซียงกัวปวยอีแห่งแดนกังหนำนางสั่นศีรษะให้แก่ตัวเองทอดถอนใจกล่าวว่า ท่านย่อมไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเช่นกันหวยมั่วเล้าเดินไปวางดาบในมือลงบนโต๊ะริมหน้าต่าง ถามขึ้นว่า มันไฉนตามล่าท่าน ดรุณีสาวนามเซียงกัวปวยอีขบริมฝีปากลังเลเล็กน้อย ในที่สุดกล่าวว่า เนื่องเพราะข้าพเจ้าขโมยสิ่งของของมันหวยมั่วเล้าไม่แตกตื่นตระหนกกลับยิ้มออกมา เซียงกัวปวยอีรีบกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยแต่มันกลับเป็นมหาโจรข้าพเจ้าไม่เคยขโมยข้าวของของคนดีมาก่อน นางก้มศีรษะลงใช้หางตาชำเลืองมองหวยมั่วเหลากล่าวอีกว่า ข้าพเจ้าเพียงหวังว่าท่านอย่าได้ดูแคลนข้าพเจ้า อย่าได้รังเกียจข้าพเจ้าหวยมั่วเหลายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้าชมชอบท่านข้าพเจ้าชมชอบคนที่พูดความจริง เสียงกัวปวยอีกระพริบตากล่าวว่า คนที่พูดความจริงสามารถนั่งอยู่ที่นี้สักครู่หรือไม่ ย่อมสามารถ เสียงกัวปวยอีคล้ายระบายลมหายใจโล่งอกกล่าวว่า อย่างนั้นข้าพเจ้าก็วางใจแล้ว เมื่อครู่ข้าพเจ้ากลัวว่าท่านจะขับไล่ข้าพเจ้าออกไปเสียอีก นางเดินถึงริมหน้าต่าง สูดลมหายใจลึกๆ ในสายลมเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ ที่นอกหน้าต่าง ม่านพลบค่ำเข้มข้นทีละน้อย ภายในหอมืดครึ้มลง เสียงกัวปวยอีต้องถอนใจเบาๆ กล่าวว่า เวลาผ่านไปรวดเร็วยิ่ง ตอนนี้ฟ้ามืดค่ำลงแล้ว อืม ท่านไฉนยังไม่จุดโคม หวยมั่วเล้ายิ้มพลางกล่าวว่า ขออภัย ข้าพเจ้าลืมเลือนว่ามีแขกอยู่ที่นี้ มีแขกอยู่ที่นี้ ท่านค่อยจุดโคม อืม เมื่อถึงยามค่ำคืน ท่านไม่ต้องจุดโคมหรือ ข้าพเจ้าไม่จำเป็นต้องจุดโคม เสียงกัวปวยอีถามว่า เพราะเหตุใด นางหมุนตัวมามองดูหวยมั่วเล้า ดวงตาทอแววตื่นเต้นสงสัยอย่างเปี่ยมล้น สีหน้าหวยมั่วเล้ายังคงสงบราบเรียบ กล่าวอย่างแช่มช้าว่า เนื่องเพราะข้าพเจ้าเป็นคนตาบอดผู้หนึ่ง เสียงกัวปวยอีตะลึงลานกับที่ ในชีวิตนางไม่เคยได้ยินคำพูดที่สร้างความตื่นเต้นสงสัยแก่นาง เท่ากับข้อความประโยคนี้มาก่อน นางเบิกตามองดูหวยมั่วเล้า คนผู้นี้เต็มไปด้วยความรักและศรัทธาต่อมวลมนุษย์และชีวิต และเต็มไปด้วยความหวังต่ออนาคต มันเพียงใช้นิ้วมือสองนิ้วคีบวูบ ก็คีบหนีบคมดาบของศัตรูเอาไว้ มันใช้ชีวิตอยู่ในหอน้อยเพียงลำพัง มีเพียงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่น ยังตระเตรียมช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ เสียงกัวปวยอีแทบไม่ยอมเชื่อว่า คนผู้นี้กลับเป็นคนตาบอดผู้หนึ่ง นางอดถามไม่ได้ว่า ท่านเป็นคนตาบอดจริงๆ หวยมั่วเล้าผงกศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าอายุเจ็ดขวบก็ตาบอดแล้ว แต่ท่านดูไปไม่คล้ายแม้แต่น้อย หวยมั่วเล้ายิ้มอีกราย้อนถามว่า ต้องเป็นคนเยี่ยงไรจึงคล้ายเป็นคนตาบอด เสียงกัวปวยอีตอบไม่ถูก นางเคยพบเห็นคนตาบอดไม่น้อย มีความรู้สึกว่าคนตาบอดต้องเป็นคนหน้านิ่วคิ้วขมวดที่ทอดอาลัยตายอยาก เนื่องเพราะสำหรับกับพวกมัน โลกที่มากมีสีสัน มีแต่ความดำมืด นางไม่ได้บอกความในใจออกมา แต่หวยมั่วเล้าเข้าใจความหมายของนางจึงกล่าว ข้าพเจ้าทราบว่าท่านคงเห็นว่าคนตาบอดต้องไม่เบิกบานใจเช่นข้าพเจ้า เสียงกัวปวยอีได้แต่ยอมรับ หวยมั่วเล้ากล่าวว่า ซึ่งความจริงคนตาบอดไม่มีสิ่งใดไม่ดี ถึงแม้ว่าข้าพเจ้ามองไม่เห็น แต่สามารถได้ยิน สามารถสัมผัสได้ บางครั้งยังเสพสุขกว่าผู้อื่นอีก ใบหน้าของมันเปล่งประกายความสุขชนิดหนึ่ง กล่าวต่อช้าๆว่า ท่านเคยได้ยินเสียงเกล็ดหิมะตกลงบนหลังคาบ้านหรือไม่ สามารถสัมผัสกับพลังชีวิตของดอกตูมที่แรกบาน ใต้ลมฤดูใบไม้ผลิหรือไม่ ทราบหรือไม่ว่าในลมชิวเทียน มักแฝงกลิ่นหอมของใบไม้ที่โชยมาจากขุนเขาไกลตา เสียงกัวปวยอีรับฟังอย่างสงบ คล้ายสดับฟังบทเพลงอันไพเราะเพลงหนึ่ง หวยมั่วเล้ากล่าวว่า ขอเพียงท่านยอมรับรู้จะพบว่าชีวิตน่ารักถึงเพียงนั้น แต่ละฤดูกาลล้วนมีความสุขหรรษาที่ช่วยให้ท่านลืมความกลัดกลุ้มกังวลทั้งมวล เสียงกัวปวยอีหลับตาลงพลันพบว่าสายลมนุ่มละมุนกว่าเดิมดอกไม้ก็หอมจรุงกว่าเดิม หวยมั่วเล้ากล่าวอีกว่า ท่านสามารถมีชีวิตอย่างเบิกบานหรือไม่ มิใช่อยู่ที่ท่านเป็นคนตาบอดหรือไม่มืดบอดหากแต่ขึ้นอยู่กับท่านมีความรักต่อชีวิตตัวเองหรือไม่ต้องการมีชีวิตอย่างสุขสันต์หรรษาหรือไม่ เสียงกัวปวยอีเงยหน้ามองดูหวยมั่วเล้า แววตาของนางเต็มไปด้วยความเคารพยกย่องและสำนึกขอบคุณ นางสำนึกขอบคุณคนผู้นี้มิใช่เพราะมันช่วยชีวิตนางหากแต่มันช่วยให้นางเห็นซึ้งถึงคุณค่าความหมายของชีวิต นางเคารพยกย่องคนผู้นี้มิใช่เพราะพลังฝีมือของมัน หากแต่เพราะความคิดอันยิ่งใหญ่และจิตใจที่เปิดกว้างของมัน แต่ว่านางยังอดถามไม่ได้ว่า บ้านของท่านไม่มีบุคคลอื่นหรือ หวยมั่วเหลายิ้มพลางกล่าวว่า บ้านของข้าพเจ้าเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง ในบ้านมีผู้คนมากมายแต่ละคนล้วนมีสุขภาพสมบูรณ์และมีความสุขยิ่ง อย่างนั้นท่านไฉนพักอยู่ที่นี้แต่ผู้เดียว เนื่องเพราะข้าพเจ้าต้องการพิสูจน์ดูว่า คนผู้หนึ่งสามารถอยู่ตามลำพังหรือไม่ เนื่องเพราะข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ผู้อื่นคอยอ่อนข้อให้ข้าพเจ้าและช่วยเหลือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ผู้อื่นยึดถือข้าพเจ้าเป็นคนตาบอดผู้หนึ่ง เสียงกัวปวยอีถามว่าท่าน ท่านสามารถอยู่ที่นี้ตามลำพังจริงๆข้าพเจ้าอยู่ที่นี้แปดเดือนข้าพเจ้าไม่เคยมีความสุขถึงเพียงนี้มาก่อน แต่ว่านอกจากหิมะในฤดูหนาวบุปผาในฤดูใบไม้ผลิแล้วท่านยังมีอะไร หวยมั่วเล้าตอบว่า ข้าพเจ้ามีการนอนที่เต็มอิ่มกระเพาะที่เจริญอาหารมีหอน้อยที่สะดวกสบาย มีพิณโบราณที่ส่งเสียงอันไพเราะคันหนึ่ง เหล่านี้ก็พอแล้ว อย่าว่าแต่ข้าพเจ้ายังมีสหายสนิทคนหนึ่ง สหายของท่านเป็นใคร ใบหน้าหวยมั่วเล้าเปล่งประกายอีกครากล่าวว่า มันแซ่เล็กเรียกว่าเล็กเซี่ยวหง มันยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ ท่านอย่าได้เข้าใจว่ามันเป็นสตรี มันแม้ชื่อเซี่ยวหงแต่กลับเป็นลูกผู้ชายที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่ง เสียงกัวปวยอีทวนคำว่าเล็กเซี่ยวหงนามนี้ข้าพเจ้าคล้ายเคยได้ยินมาแต่ไม่ทราบว่ามันเป็นคนเยี่ยงไรกันแน่ หวยมั่วเหลายิ้มอย่างเบิกบานใจกว่าเดิมกล่าวว่า มันเป็นบุคคลประหลาดคนหนึ่ง ขอเพียงท่านพบหน้ามันครั้งหนึ่ง จะไม่ลืมเลือนตลอดกาล มันไม่เพียงมีดวงตาสองคู่และใบหูสองคู่ มีมือสามมือ ยังมีขนคิ้วสี่คิ้ว ดวงตาสองคู่กับใบหูสองคู่ย่อมหมายความว่ามันสามารถมองเห็นและได้ยินมากกว่าผู้อื่น มีมือสามมืออาจหมายความว่า มันมีมือที่รวดเร็วกว่าคล่องแคล่วว่องไวกว่าทุกผู้คน แต่ขนคิ้วสี่คิ้วหมายความว่าอย่างไร เสียงกัวปวยอีขบคิดไม่เข้าใจจริงๆนางตั้งใจว่าต้องหาทางพบกับเล็กเซี่ยวหงที่มีขนคิ้วสี่คิ้วผู้นี้ให้จงได้